มา แล้วครับ
เอาวิ่งเลย
น้องอ้วนน่ารักไม่ได้อยู่ใกล้ ตัวนี่เหรอครับเปล่าครับผมโอบบุญอยู่ที่บ้านสำโรง พัฒนานะครับผมตำบลกระสัง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมคุณแม่ สวัสดีค่ะพ่อหมีสวัสดีค่ะโอสวัสดีค่ะแม่เตยสวัสดีครับน้องปลาครับสวัสดีพี่มิ้วครับผม ตอนนี้พล ทหารระวาวุ่นมากเลยนะครับผมดู <laughs> แม่ขาวนะครับผมแม่ขาวครับดูเลยแม่จับผมคุณด้วย <laughs> ครับผม บอเลนหรอกครับแม่บอเลนหรอก แม่ ถ้าปล่อยไว้ก็เต็มวัดได้เลยครับผม บายได้อยู่บายได้อยู่ครับผม สีฝากไว้ สีฝากไว้วัดสิเลี้ยงบ่ครับแม่นี่ ผมมาสิฝากไว้วัดแม่สิเลี้ยงบ่ครับผม <laughs> ไอ้ฝากไว้เลี้ยงแน่จากโตนึงนี่ไหม ครับผม เขาว่าแตนเขาว่า เขาว่าแตนครับผมแตน ทีนี้ฝากทหารไปเลี้ยงจากคนบ่ครับผม เอาไปเลี้ยงจากคนเลยครับผม อันนี้ได้2 ขวบแล้วครับผม แม่2 ขวบแล้ว โอ้ย ระวังต้นไม้ด้วยนะ ไปไปไป ไปคุณโอไป อ้วนสุกจ้าครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ อ้วนขอข้าวเหนียวกิน คุยกันเป็นตอนเช้านะ ตอนเช้าน่าจะได้ข้าวเหนียวนะครับเลยชวนคุณแม่ ไปลูกไป โอ้พลทหารหล่อเท่ครับผมไปถามเพื่อนแม่ฝากได้บอกคุณแม่เขาบอกว่าฝากได้อยู่แต่นี่แล้วไผสิเลี้ยงนี่บ่ฮู้กัน <laughs> ไผสิเลี้ยงบ่ฮู้เลยครับแม่บ่ฮู้เลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าใครจะเลี้ยงนะครับผมแม่นะครับ <laughs> บ่ฮู้บ่ฮู้ครับผมคุณแม่
แล้วก็ไหนแล้วเขาซอยนี่บอก
น่าจะเป็นที่เน็ตอ๋อไปจับอึ่งฝากแน่เฮ้ยไหนไปถึงไหนไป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 
เฮ้ย
ถามข้าวคนรับบอลเลย รับรับรับ เด็กน้อยขนาดนี้ใครจะไม่รับนะครับผมคุณแม่
อ้าว รองเท้าใคร <laughs> รองเท้าใครหลุด
เด็กรอขนาดนี้ใครจะไม่รับนะครับผม รับผมไปเลี้ยงแน่เลย รับผมไปเลี้ยงแน่นะครับผม อร่อยอร่อยอร่อย พาน้องไปเดินเที่ยวนะครับ เฮ้ยเดินไปตรงนี้ได้บนสะพานครับ ดูสะพานไม่โอ
ยังไม่ไปกินหญ้าอยู่
กินไหมลูกกินไหมลูกกินหาลูกกินไหมลูก